ตำรวจพบพิรุธจัดฉากอุ้มน้องจีน่ามาคืน ตำรวจพบพิรุธจัดฉากเอาน้องจีน่ามาคืน จากกรณีเจ้าหน้าที่พบน้องจีน่าวัยหนึ่งขวบหนึ่งเดือนอยู่ในกระท่อมกลางป่าพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากหนุ่มชาวเมียนมาอ้างว่าเอาไปปล่อยไว้ที่ถ้ำห่างจากหมู่บ้านสามกิโลเมตร เพื่อถวายเจ้าป่าเจ้าเขา ภายหลังฝ่ายงานที่เกี่ยวข้องพาตัวเด็กน้อยไปตรวจร่างกายเพื่อรักษาอาการอ่อนเพลียยังโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่ตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปแล้วนั้น ทางคณะตำรวจปกครองได้ร่วมประชุมหารือกันที่สภ.แม่แตง โดยในที่ประชุมพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข ผู้บัญชาการภาคห้าได้สั่งการให้การสอบสวนปากคำนายเสี่ยวใหม่ทั้งหมด เพราะเชื่อว่าจะมีผู้ร่วมขบวนการ เรื่องนี้อาจเป็นการลักพาตัวเรียกค่าไถ่หรือแค้นส่วนตัวก็เป็นได้ พอรู้เป็นข่าวใหญ่โตเกิดหวั่นว่าจะเรื่องบานปลายจึงนำเด็กมาส่งคืน ทั้งนี้สืบเนื่องจากตามแผนปฏิบัติการของตำรวจในรอบวันที่ผ่านมา คือการปูพรมค้นทุกบ้านในหมู่บ้าน เพราะเชื่อว่าน้องยังอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ปรากฏว่ามีคนไปเดินป่าแล้วไปเจอตัวเด็ก ขณะที่เด็กเองกลับปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมในวันที่หายไป ไม่มีอาการหิว เหมือนมีคนดูแลตลอด แม้ร่างกายของน้องจะมีรอยขีดข่วนของการเดินป่า แต่ก็เป็นแค่แผลเล็กน้อยเท่านั้น พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขยังได้สั่งการให้การสอบสวนปากคำนายเสี่ยวให้ละเอียดที่สุด เพราะเชื่อว่าน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการ ทำให้ทุกอย่างเหมือนมีการจัดฉากนำเด็กมาคืน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจพบพิรุธสงสัยแก๊งลักเด็กหมายอุ้มหาย พอรู้เป็นข่าวใหญ่จัดฉากเอาเด็กมาคืน ขอให้ปิดคดีนี้ได้โดยเร็วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ